ปรากฏการณ์ของครอบครัวเพื่อไทยและก็คนเสื้อแดงที่จังหวัดศรีสะเกษยังคงถูกพูดถึงนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ข่าวที่เกี่ยวข้องให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบโดยเฉพาะ ธีมหรือว่าแคมเปญในครั้งนี้ของครอบครัวเพื่อไทยไล่หนูตีงูเห่านะครับในภาษาทางการเมืองก็รู้อยู่แล้วว่าหมายถึงอะไรนะครับก็เลยทำให้ หนู อนุทินออกมาตอบโต้คุณผู้ชมครับบอกว่าคนภูมิใจไทยหัวใจคิดบวกยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนนี่แขกแก้วมาเยือนก็กำลังจะบอกว่านี่คือถิ่นของ ภูมิใจไทยครับนี่ดูนะฮะก็ ตอดนิดตอดหน่อยชิงไหวชิงพริบนอกจากนี้ติดแฮชแท็กนะฮะว่าศรีสะเกษยกทีม นี่ภูมิใจไทยนะคุณอนุทินนะศรีสะเกษยกทีมพรรคภูมิใจไทยเลยต้องมาลุยเองนะครับ นอกจากนั้นนายอนุทินยังโพสต์ภาพสสศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทยก็คือคุณสิริพงษ์ นะ แล้วก็คุณอาสพล นะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือเดี๋ยวผมจะภาพให้ดูมีภาพของคุณจาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์สสศรีสะเกษพรรคอะไรฮะพรรคเพื่อไทยอยู่ในโลโก้อยู่ในรูปของคุณอนุทินด้วยนะ <laughs> คุณธีระไตรสรณกุลสสศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยและนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกรัฐบาลและนายประวินแซ่จึง อดีตสสศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยมาอยู่ในป้ายโปรโมทของภูมิใจไทยด้วยนะครับยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนนะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ดูนะดูภาพ นี่นะ ฝั่งนั้นบอกจะมาไล่หนูเหรอจะมาตีงูเห่าเหรอ ฝั่งนี้ก็บอกว่าโอ้โหเอาภาพชัดๆเลยนะฮะทั้งสส ของเพื่อไทยบางคนแล้วก็อดีตสสของเพื่อไทยนะครับแล้วบอกว่ายินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนทีนี้เนี่ย นอกจากนั้นยังมีข้อความนะครับบอกว่ายินดีต้อนรับแขกทุกท่านที่จะมาช่วยพัฒนาบ้านเรามันไม่มีหรอกหนูไม่มีงูเห่ามีแต่คนบ้านเราที่พัฒนาซึ่งวันนี้พรรคเพื่อไทยก็อย่างที่ทราบนะนำโดยคุณแพทองธารเขาบุกไปเยือนที่จังหวัดศรีสะเกษแต่อนุทินก็เคลมว่าศรีสะเกษนั้นเนี่ยนะครับเป็นบ้านของภูมิใจไทยเพราะแขกแก้วมาเยือนนะครับคือเรื่องนี้ต้องถามประชาชนถามชาวบ้าน ในศรีสะเกษเลยนะครับ ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขารู้สึกว่า ถิ่นของศรีสะเกษเป็นถิ่นของเพื่อไทยหรือตอนนี้มันกลายเป็นถิ่นของภูมิใจไทยไปแล้วนะ ส่วนคุณอุ๊งอิ๊งก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะ คือตอนนี้เสียงตอบรับจากชาวบ้านที่เขาชื่นชอบอ่ะเขาบอกว่าอยากให้เป็นนายก แล้วอุ๊งอิ๊งว่ายังไงล่ะตอนที่ลงพื้นที่ศรีสะเกษนะครับ คุณแพทองธารก็บอกว่าขอบคุณนะขอบคุณมากเป็นคอมเมนต์ที่เป็นบวกรู้สึกดีใจที่คนคิดอย่างนั้น แต่คิดว่าตอนนี้พี่น้องคงทนไม่ไหวกับสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันตลอด8ปีที่ผ่านมาไม่ได้ทำข้อดีอะไรกับประเทศตนคิดว่าพี่น้อง อยากให้ประเทศเนี่ยเดินต่อไปข้างหน้า เราแสดงจุดยืนว่าเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางและประเทศชาติไปต่อข้างหน้าไม่ใช่หยุด และทะเลาะกันอิงพร้อมที่สุดพบปะกับประชาชนนะ อนาคตข้างหน้าเชื่อว่าต้องหาคนที่เหมาะสมมาทำหน้าที่นะฮะ ก็ขอบคุณนะ แบ่งรับแบ่งสู้ไม่ได้ปฏิเสธหรือว่ายอมรับเชื่อว่าในอนาคตภายภาคหน้าน่าจะหาคนที่เหมาะสมมาได้คุณผู้ชมครับ นี่คือ ปรากฏการณ์ทางการเมืองที่มันค่อยๆเกิดขึ้นแล้วหลังจากนี้ มันต้องพูดกันให้ชัดนะครับไม่ว่าจะเล่นวาทกรรมจะไล่หนูตีงูเห่าหรือยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนนะครับพลังทั้งหมดจะอยู่ที่ประชาชน ประชาชน ชาวบ้านต้องการการเปลี่ยนแปลงครับ ตลอด8ปีที่ผ่านมาถ้ามันดีขึ้นแบบว่าผิดหูผิดตาพลเอกประยุทธ์ทำบ้านเมืองมาเป็นอย่างดีเนี่ยนะครับบรรยากาศของประเทศชาติเนี่ยของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมคงไม่ออกมาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นประชาชนเขาอยากปลดแอกประชาชนเขาอยากเปลี่ยนแปลงเพราะเขารู้สึกว่าการที่มีใครบางคนนะครับมา รวมศูนย์อำนาจแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ย รักแผ่นดินแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับผลลัพธ์มันออกมาเป็นอย่างไรคนจะเลือกภูมิใจไทยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้คนจะเลือกพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แต่เป็นบรรยากาศของการแข่งขันที่คึกคักนะฮะซึ่งในระบบของประชาธิปไตยในระบบการแข่งขันควรปล่อยให้มันมีการแข่งขันแบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อให้ประชาชนเนี่ยนะครับได้ทบทวนได้ตัดสินได้เลือกผู้นำที่พวกเขาเนี่ยคิดว่ามีความเหมาะสมในสถานการณ์นั้นๆจริงๆไม่ใช่ว่าให้ใครก็ไม่รู้นะครับเอาอำนาจมาแล้วก็มายึดอำนาจแล้วก็มายึดภายใต้เหตุผลว่าไม่ต้องการให้คนทะเลาะกันนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าอยู่ในอำนาจมาเข้าปีที่8นะครับ แล้วมีแนวโน้มว่าอยากจะอยู่ในอำนาจไปอีก4ปี แบบนี้ถ้าไม่เรียกว่า หลงไหลอยู่ในอำนาจเนี่ยก็คงหาคำนิยามอย่างอื่นมาตอบไม่ได้หลังจากที่ต้องติดตามดูนะครับการต่อสู้ในระบบพรรคการเมืองของประเทศไทยประชาชนเลือกใครนั่นแหละครับคือสิ่งที่ต้องยอมรับและให้ผู้นั้นได้เข้ามาเป็นตัวแทนบริหารประเทศไปใน 3-4 ปีถ้าเห็นว่าไม่ดีก็เลือกคนใหม่นี่เป็นระบบปกติเลยนะครับของการ เป็นประชาธิปไตยครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบและต้องการสนับสนุนยุคลแล้วก็ทีมงานยุคลแล้วก็ทีมข่าว Easy News นะครับวันนี้ผมมีเมนูเด็ดจากภาคเหนือและก็เป็นสูตรต้นตำรับจากอำเภอปัวจังหวัดน่านอีกเช่นเดิมนะครับเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนั่นก็คือแกงฮังเลครับแกงฮังเลน้ำหนัก 350 กรัมนะครับเราส่งไปในกล่องที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะครับพร้อมกับมีถุงรักษาความร้อนแล้วก็รักษาความเย็นนะครับใส่แกงฮังเลเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ปิดมิดชิดก่อนที่จะบรรจุเข้าไปในกล่องคุณผู้ชมหากว่าซื้อเข้าไปเนี่ยนะครับก็สามารถแกะแล้วก็เทลงไปในกล่องเข้าไมโครเวฟหรือจะเอาไปอุ่นในหม้อในกระทะได้หมดเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้เคย ทานมาบ้างหรือไม่สำหรับแกงฮังเลนี่เป็นสูตรแกงฮังเลบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับ1ชุดเราขายแค่เพียง195 บาทนะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคเหนือเป็นอย่างมากครับหากว่าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับจะอยู่ด้านล่างคลิปคุณผู้ชมครับจะอยู่ด้านล่างกดเข้าไปสั่งซื้อแล้วก็บอกกับทีมงานได้เลยนะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็เข้าไปใน inbox หรือที่เรียกว่ากล่องข้อความของเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้บอกกับทีมงานเข้าไปว่าต้องการแกงฮังเลหรือจะเอาแหนมเอาไส้อั่วก็บอกตรงนั้นได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับหรือถ้าทำไม่เป็นจริงๆก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาข้างล่าง คลิปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าพิมพ์ว่าสนใจมันอาจจะช้าหน่อยเนื่องจากว่ามันจะไปปนกับคอมเมนต์ที่คนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองนะครับเอาชัวร์นะครับ สั่งเข้ามาในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับกดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็สั่งซื้อบอกว่าสนใจสนใจสนใจได้เลยนะครับหรือไม่เข้าไปในกล่องข้อความหรือว่า inbox page Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลได้เลยนะครับแกงฮังเลนั้นผมตั้งใจทำเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นอาหารที่พูดตามตรงนะครับผมชอบรับประทาน ที่สุดแล้วนะครับรสชาติดีกลมกล่อมไม่เหมือนใครเป็นสูตรต้นตำรับจากภาคเหนือเป็นอาหารเหนือนะครับหากคุณผู้ชมเคยทานพวกแหนมพวกไส้อั่วไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวทอดแล้วชื่นชมว่าอร่อยมากเลยนะครับทั้งหมดนั้นนะเป็นสูตรของเมืองน่านนะครับสูตรของอำเภอปัวจังหวัดน่านล้วนๆและแกงฮังเลนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับน้ำหนักย้ำอีกครั้ง350 กรัมเราขายอยู่ที่195 บาทนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถสั่งซื้อและที่สำคัญรายได้นะครับเอามาช่วยสนับสนุนการทำงานของทีมข่าวและเมื่อมีเวลาหรือว่าพอมีรายได้ที่ พอเหลือเนี่ยนะครับสำหรับการทำข่าวแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมผ่านทีมงานรถข่าวปันสุขนะครับเป็นระยะระยะแล้วก็จะได้รายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับสื่อแบบยุคลบางครั้ง การพูดการจาสปอนเซอร์ก็ไม่อยากที่จะเข้ามาสนับสนุนสักเท่าไหร่เพราะว่าเราค่อนข้างชัดเจนนะครับเราไม่ลีลานะครับอันไหนที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็จัดหนักจัดเต็มเรียกร้องมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นในแง่ของภาพลักษณ์ในแง่ของโฆษณามันก็ค่อนข้างจะมีปัญหา เราก็เลยต้องยืนหยัดหาเงินมาเลี้ยงดูตนเอง เลี้ยงดูทีมงาน ซึ่งมีหลายสิบชีวิตนะครับ ทุกคนต้องกินต้องใช้ การจะออกไปทำข่าว มันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งน้ำมันอุปกรณ์ รถราอะไรเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายหลายแสนบาท อันนี้ก็ต้องนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกนะครับ ผมก็เลยหาของดีๆ เด็ด ๆ นะครับ ทั้งแหนมไส้อั่ว เนื้อหมูแดดเดียวน้ำพริกแคบหมู หรือแม้กระทั่งเมี่ยงคำนะครับ ที่เป็นสินค้าล่าสุด แล้วก็ตอนนี้มีแกงฮังเลนะครับ แพ็คสวยงามนะครับ สะอาดสวยงาม ชุดละ 195 บาทนะครับ แพ็คแล้วก็ห่อซ้ำอย่างดีเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากลิ้มลองเมนูเด็ด สูตรเมืองปัวจังหวัดน่าน ลองสั่งซื้อเข้ามาดูครับ